ครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมเจอกันเด้อพี่น้องทางนี้เพิ่งกำลังกินเขาวกินน้ำอยู่พี่น้องอันนี้น้องๆอลังการโชว์นะครับผมฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผมอันนี้น้องมิ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้น้องลีโอนะครับผมอันนี้น้องกระแตนะครับผมฝากไปน้องเบิ้งแง่ลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเบิ้งพี่น้อง วันนี้เป็นวันมือนี่เพื่อนซ้อมไงพี่น้องเพื่อนเป็นเพื่อนซ้อมนะครับผมซ้อมของอลังการโชว์นะครับผมซ้อมของตอนนี้ทีมศิลปินอลังการโชว์อยู่บนเวทีนะครับผมซ้อมล่ำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นเฉลยอารมณ์นะครับผมเดี๋ยวมืออื่นพี่น้องครับผมตอนนี้แดนเซอร์เสียหมูเฮากะ ง่ายของออกจากไต้ห้ามมาแล้วพี่น้องครับผมเพราะว่าเพื่อนจะหันหน้าเวทีออกมาข้างนอกพี่น้อง จะหันหน้าเวทีมาฝั่งนี้นะครับผมมาที่นี่เวทีเขาจะหันหน้าออกไปทางหน้าประตูพี่น้องครับผมเหมือนปีที่แล้วนะครับผมวันนี้ซ้อมบอกค่ะแอดซ้อมครับผมซ้อมคือเอาพี่น้องครับผมเมื่อเช้านี้ศิลปินเอ้ยแดนเซอร์เราก็แกะเพลงใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีจะเป็นในส่วนของ ศิลปินหมอลำอลังการโชว์นะครับผมเพื่อกำลังซ้อมรำอยู่พี่น้องหลังจากที่ศิลปินอลังการโซ <laughs> อลัง อลังการโซพะนะ หลังจากที่ศิลปินอลังการโชว์ซ้อมบนเวทีเสร็จนะครับผมน้องๆแดนเซอร์เสียงผมก็จะขึ้นต่อเลยนะทุกคนวันนี้โชว์ปังมากทุกคนแม่แม่จ๋าสามตุลามาสัมผัสกันนะครับผมเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงหมอนพศกรปีที่หกพี่น้องสามตุลาคมนี้มาเจอกันนะครับผมแม่แม่จ๋า สวัสดีค่ะบาเบอร์สวัสดีคุณแม่นะคะผม คุณแม่เรียนอ่านบอกกับทางของมาเรียนบ่ไปยังหรอกครับคุณแม่นะครับผม อ่า ก็บอกไปแล้วครับพี่น้องครับผมเพราะว่าการที่เราอยู่ในสังคมส่วนมากอะทุกคนเราไม่สนิทกันใช่ไหมแล้วก็บางทีอะคำพูดคำจาทุกคนเราต้องให้เกียรติคนอื่นก่อนอันดับแรกเราต้องให้เกียรติคนอื่นนะคะพี่ๆจ๋าฝากถึงคุณพี่ด้วยนะครับผมผมกายภาษาอังกฤษบอกพี่น้องนะครับผมแต่ว่าผมกะ ผมกะหากินเป็นพี่น้องนะครับผม ฝากด้วยนะคุณพี่ แล้วเราพี่น้องแป๊บเดียวสวัสดีจ้าบาเบอร์สวัสดีนะครับผมอาไอมาไหมจ้า อะไรนะ เขามาอะไรที เดี๋ยว
คือว่าให้มันเป็นแดนเซอร์แต่ได้คือได้มันโยกของ
คือบอกแม่ว่าเป็นนักเซอร์นี่
เออนั่นแหละคือได้มันโยกเล็กโยกอันล่าง
เออ <laughs> อ่า
จริงๆแล้ว
มันยาสามเมื่อไรมีอะไรน้องอาอายก็พ่อจ้าจ้าเอผมเดอน่าจะเร็วๆนี้นะคุณแม่ เพื่อนถามว่ามีอะไรสดอีกบอ
เอ่อต้องรอถึงความครับพอถึงกำลังเรียนเร่งสอบ
ครับผม
ซ้อมลำ
ครับ
ครับผมซ้อมเพลงครับมันก็เลยหลายแนวครับก็ต้องเร่ง
แม่นครับผม แม่หลายอย่างตัวนี้มาพร้อมกันจักเสี่ยวหยังก่อนครับผม
แม่นครับ ครับครับตอนนี้ครับกำลังเร่งพอ
ครับผม
อันนี้กำลังซ้อมลำของร่างกายช่วยต้องซ้อม
แม่นครับผม
อันไหนพอตัดได้ตัดคนกำลัง
แม่นด้านบนเวทีนะครับผมบอสนกกำลังติวศิลปินหมอลำอลังการโชว์นะครับผมในการซ้อมนะครับผมลำเรื่องเฉลยอารมณ์นะครับผมปีที่หนึ่งฤดูกาลที่หนึ่งหมอลำอลังการโชว์นะครับผมพี่น้องเปิดฤดูกาลยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับผมพี่น้องพูดนะพี่น้องนายเอกหน่อยเขากลับไม่เห็ดซอยหมูได้พี่น้องน้องออฟแอปนะครับผม น้องออฟแอปกลับมากวดใต้ห้านซอยพี่พี่พี่น้องมาเคลียร์ช่วยกันนะครับผมน้องแดนเซอร์เรานะครับผมมากวดขยะเก็บเล็กเก็บยางออกจากไตไว้ที่พี่น้อง อันนี้น้องข้าวหอมครับ นี่
อย่ามาอ่อยว่าจับ
อ่า มาทำความสะอาดพี่น้อง
ตัวเดียวกันเสียทาง
อ่า
ย้อนที่จนตั้งท้อง
อาอาอยู่ไหนคะอีหลาน้อยอยู่บ้านครับผม
ฉัน อุ้ย
อีหลาน้อยห้องอยู่บ้านพี่น้องครับผม วันนี้ซ้อมเสร็จก็กลับบ้านนะครับผม นะครับผมตอนนี้บนเวทีห้องจะเป็นในส่วนของพี่ๆศิลปิน หมอลำอลังการโชว์นะครับผมเพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังซ้อมลำอยู่พี่น้อง เวทีเราจะหันหน้าออกมาด้านหน้าประตูบ้านนะครับแม่แม่จ๋า เหมือนปีที่แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พี่น้องเบิ้งดอกบาเบิร์ดผ่านภาพพี่น้องเบิ้งก่อนพี่น้อง คิดถึงหน้าเวทีแล้วสวัสดีพี่รัตน์นะครับผมมืออื่นพี่ๆทีมคอนวาเราจะหันหน้าเวทีออกมาฝั่งนี้ทุกคนหันหน้าออกมาฝั่งนี้นะครับผมหันหันออกมาฝั่งนี้นะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมในการซ้อมใหญ่นะครับผมแล้วก็มุมดูที่กว้างขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้าหันหน้าเวทีเขาทางคุณไหมพี่น้องในการดูนะครับผมรายละเอียดก็จะดูไม่ได้เพราะเพราะว่าทางนั้นจะเป็นเสาโดมนะครับผมมือเพื่อจะเล่นใหญ่เวทีหันหน้าออกมาทางเก่าพี่น้องหันหน้าออกมาทางนี้นะครับผมหันหน้าออกมาทางนี้นะพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเบิ้งรถศิลปินเฮาพี่น้อง รถศิลปินเยอะมากทุกคนบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่กูแก้วอุดรธานีนะครับผมบ้านคอดอนแค่พี่น้องครับผมกูแก้วอุดรธานีด้วยพี่น้องเด้อสามตุลาคมนี้นะครับผมเปิดฤดูกาลปีที่หกหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมสถานที่เก่าสถานที่เดิมทุกคนโรงเรียนบ้านคอดอนแค่เดี๋ยวพาพี่น้องไปซ่องเบิ้งหน้าหานจากแบบจากเข้าก่อนพี่น้อง ตอนนี้บอสโนก็กำลังติวทีมศิลปินหมอลำอลังการโชว์ด้านบนเวทีนะก็จะมีก๋วยจับด้วยพี่น้องเด้อมีก๋วยจับมีน้ำซ่าด้วยพี่น้องค่ะผมแล้วก็จะมีลูกชิ้นด้วยข้าวไข่เจียวนะครับผมเขาไข่ดาวมีมือสู้อย่างโซเนลแม่แม่ผู้ใดที่อยากจะ support นะครับผมสนับสนุนลูกๆนะครับผมก็ติดต่อหลังบ้านได้เลยนะครับผมขอบพระคุณแม่ๆนะครับผมที่เลี้ยงลูกชิ้นเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำแล้วก็ support เครื่องดื่ม support สุยังนะครับผมในห้องซ้อมของลูกเสียงหกด้วยนะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบคุณนะครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมแสดงที่ไหนตอนนี้อยู่บ้านพักนะครับผมตอนนี้ซ้อมอยู่บ้านพักนะครับผมพี่น้องนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้องครับผม นี่อันนี้เป็นพี่ๆทีมศิลปินนะครับผมทีมศิลปินเฮ้าพี่น้อง ทีมศิลปินน้องมุ้ยพี่น้อง บ้านเดียวกันพี่น้อง ครับผมอำเภอพนมสารคามฮะ วังหินโอ้วังหินวังหิน อำเภอวังหินพี่น้องอันนี้พระเอกพระเอกฟิล์มนราทิพย์นะครับผมวังหินแล้วก็พระเอกโอฉลองชัยพี่น้องกับวังหินด้วยกันพี่น้องครับผมนี่พี่น้อง บนบ้านเดียวกันพี่น้องหน้าตาดีดีพี่น้องครับผมเอากล้องหน้าตัวนี้เอาบ่เมนบ่เมนกล้องหลังกล้องกล้องหลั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 งอ้าพี่น้องลูกๆพี่น้องไทยไทยศรีสะเกษอีกตัวนี้พี่น้องผู้หนึ่งเก้าน้องมูหยองอัชราพรโอจิราพรจิราพรน้องมูหยองจิราพรนะครับผมขอบคุณนะคะแอดที่ตอบให้รู้ค่ะขอบคุณหลายๆครับผมอ้าไอไม่มานอนกับพ่อจ๋าเหรออ่า ไม่รู้เหมือนกันครับผม มูหยองจิราพรแม่แม่ถามหาเยอะมากปีนี้สวยขึ้นมากจ้ามูหยองจิราพรปีนี้รับบทเป็นอะไรลูก
รับบทเป็นแววตาค่ะ
รับบทเป็นแววตานะจ๊ะครับผมส่วนโอเคเดี๋ยวส่วน
สิหา
ฮะ
เป็นรอดเปล่า
บ่รอดก็ต้องรอดแหละ
ทำมาตันสองเลย
ฮะ
ทำมาตันสอง
บัวพันธุ์สัตว์สอง อันนั้นบัวพันธุ์อันนี้บัวยัง
บัวโป้ง
ฮะ
บัวโป้ง
<laughs> บัวป่วงพะนะพี่น้อง บัวป่วงพี่น้องบัวป่วงคือจังสีลาบอยู่ตลอดเลยล่ะพี่
บัวโป้งไม่ไหวแล้ว
บัวป่วงมาไว้แล้ว พี่น้องเบิ่ง
บัวโป้งไปทางเขาแล้ว
บัวป่วงจะไปทางเขาแล้วโอเคบัวป่วงจะไปนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศนะครับผมเอาพี่น้องครับผมตอนนี้กาถึงอ้าวพี่น้องมาเบิ่ง อีหยังนี่แม่
นะ
กินน้ำเตี๋ย
แม่น
กินน้ำพี่น้อง
น้ำปลาวา น้ำบ่ทันอิ่ม
อ้าวพี่น้องครับผมบัดที่นี่บาวเบิร์ดขออนุญาตลงไหลก็ได้ไปน้องเด้อขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้